ยินดีต้อนรับทุกคนนะ Onmyoji นามินาโมโตะ โนะ โยริมิสึได้เข้ามาสร้างประสบการณ์ใหม่จนเลิกใช้ Onmyoji คนอื่น อยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยบุกเบิก เปิดตัวตอนทำสงครามภูเขาโอเอะ ทำสงครามกับชาวทะเล ตระกูลมินาโมโตะถนัดเรื่องกองกำลังและการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน skill ออกแบบจึงพาเขาเป็นสาย damage พิเศษ Minamoto no Yorimitsu สามารถหาฟาร์มจาก map สำรวจไชเออร์นะคะ skill โจมตีปกติ Heavenly Blade ดาบสรวงสวรรค์ เป็นหนึ่งเดียวกับดาบ ฟาดฟันเป้าหมายหนึ่งคนด้วยความเร็วสูง สร้างความเสียหายตามพลังโจมตีโยริมิสึ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill Heavenly Purge กวาดล้างสรวงสวรรค์ ยุติความชั่วร้ายด้วยความชั่วร้าย โจมตีเป้าหมายหนึ่งคนด้วยการโจมตีสามแปด สร้างความเสียหายตามพลังโจมตี เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากนั้นปล่อยคลื่นอีก ห้าแปด แต่ละรอบสร้างความเสียหายตามพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบสุ่ม โดยให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่ยังไม่ได้รับความเสียหาย เป้าหมายที่ได้รับความเสียหายอยู่แล้วจะลดความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างการโจมตีลงต่อเป้าหมายเดิมละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิล Armor the world สักขีธรณี ดาบสองเล่มส่งเสียงเหมือนกลองแห่งสงคราม ปล่อยคลื่นสามแปดโจมตีเป้าหมายเดียว แต่ละครั้งสร้างความเสียหายตามพลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากนั้นโจมตีเพิ่มเติมในรูปแบบ True Damage อีกหนึ่งแปะตาม เอช พี ที่หายไปของเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติก็โจมตีเกินสามตลอดหากเป้าหมายไม่มีโล่ และหาก เอช พี เป้าหมายที่เราโจมตีต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำซ้ำอีกรอบ สูงสุดหนึ่งครั้งก่อนวน turn ใหม่นะคะ สมมุติว่าเราได้ skill สักขีธรณีโจมตีต่อน้องเบียวเนนโฮตารุกุสะเจ็ดปุ๊บ เอช พี ของน้องโฮตารุกุสะเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะซ้ำอีกรอบ ถ้าหากจังหวะจิกิกามิของเราโจมตีเข้า เอช พี ของเป้าหมายเหลือตามเงื่อนไข จะเล่นสักขีธรณีทันที ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ก็จะนับว่าใช้ไปแล้วหนึ่งรอบต่อการหนึ่งวน turn ใหม่ แล้วมีเป้าหมายของอีกฝ่ายอีกคน เอช พี เข้าตามเงื่อนไข โยริมิสึไม่ได้เล่น skill สักขีธรณีซ้ำต่อท้ายนะคะ สกิล Weaponized Demon อสูรติดอาวุธ กองทัพอสูรฟังข้า ดังใช้จะติด cooldown หนึ่ง turn สั่งการกองทัพอสูรติดอาวุธลดพลังป้องกันของอีกฝ่ายลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเวลาสอง turn และมอบ Blade Wood ดาบบาดสอง stack ให้กับ unit ฝ่ายตรงข้าม เหมือน buff ดาบบาดจะติดได้มากสุดหก stack ซึ่งแต่ละ stack มันจะลดพลังป้องกันให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วติดหก stack คงโจมตีทีกริดนะคะ เวลาพันธมิตรเราโจมตีต่ออีกฝ่ายจะเป็นรูปแบบคล้ายตีไม่สนโล่อีกฝ่าย แต่ถ้าเจอโล่ โล่จะหายเร็วกว่าปกติ ถ้าเป็นก่อนติด buff ดาบบาดจะสร้างความเสียหายปกติ หลังมอบ buff ดาบบาดมันได้โจมตีแรงผิดปกติ โดยอ้างอิงตามพลังโจมตีรวมของโยริมิสึมาช่วยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากจังหวะมอบ buff ดาบบาดแล้ว trigger กับตัวข้างหลังโยริมิสึ ความเสียหายที่ทำร่วมกับ buff ดาบบาดจะโจมตีเข้าเจ็บกว่าความเสียหายที่จิกิกามิทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวข้างหลังฟ้าจะสร้างความเสียหายตามพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก buff ดาบบาด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ skill ติดอาวุธมันก็เลยเล่นได้หลากหลาย แถมยังเป็นตัวเปิดให้กับ skill อื่น คนนิยมใช้บวกกับตัว damage เปลี่ยนความเสียหายเป็นความเสียหายไม่สนโล่ของอีกฝ่าย บ้านเราก็นิยมใช้ แบบสั่งการกองทัพอสูรโดยการส่งบทบาทตัวเองเป็นหัวหน้าตระกูลมินาโมโตะคนใหม่ skill Blood Pact พันธะโลหิต สั่งการกองทัพอสูรรวมพลสหาย หลังใช้จะติด cooldown สาม turn เลือกพันธมิตรหนึ่งคนติด buff กองทัพอสูรเพื่อช่วยเหลือขณะโดนความเสียหาย จะดูดซับ damage ตามพลังโจมตีเริ่มต้นของโยริมิสึ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม critical ให้กับโยริมิสึ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ skill อันต่อไป passive skill ทั้งหมด สาม skill จะ trigger ร่วมกันนะคะ Passive Skill Ghost Grab ทำงานทันทีหลังเริ่มการประลอง มอบ buff กองทัพอสูรให้กับโยริมิสึ เมื่อใดก็ตามที่เขาถูกโจมตี จะดูดซับความเสียหายที่โดนตามพลังโจมตีเริ่มต้นของโยริมิสึ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเริ่มต้นของโยริมิสึประมาณ หกพันสามร้อย ก็จะนำมาหักลบกับพลังโจมตีเริ่มต้นสูงสุดไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแปลงกับความเสียหายเหล่านั้น Passive Skill Blade Bastion ปราการคมดาบ อาวุธเปรียบดั่งกรงข้าจะยุติความคิดชั่วร้าย ทำงานพร้อมกับ Passive Skill Ghost Grab และพันธะโลหิต เมื่อโยริมิสึหรือจิกิกามิที่มีพันธะโลหิตได้รับความเสียหายแต่ไม่ได้ออกเป็นความเสียหายต่อโยริมิสึอาจจะงงนะคะ มันเขียนแบบนี้จริงๆ แต่ถ้ารวมกับ Passive Skill ปุ๊บ หากโยริมิสึหรือจิกิกามิที่มีพันธะโลหิตถูกโจมตี ตัวข้างหลังจะโจมตีไปยังแหล่งที่มาความเสียหาย อย่างชิกิจะชัดเจน ชิกิเผลอโจมตีโดนคนที่มี buff พันธะโลหิต ตัวข้างหลังจะยกแขนขึ้นฟาด สร้างความเสียหายตามพลังโจมตีของโยริมิสึ หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งโจมตีเยอะก็ยิ่งแรงขึ้นมาทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะ trigger มากสุด ห้า รอบก่อนวน turn ใหม่โยริมิสึจะมา ตัวข้างหลังโยริมิสึสามารถอีโวพัฒนาร่างตามจำนวนครั้งที่โดนนะคะ อีโวนานประมาณสอง turn ในการคงสภาพ หากผ่านไปสอง turn แล้วจะนับเริ่มต้นนับใหม่ turn หนึ่งกับ turn สอง ตอนจิกิกามิที่มีพันธะโลหิตหรือโยริมิสึถูกโจมตี จะไป trigger โจมตีเดี่ยวฟาดกลับไปหนึ่งแปด ร่างสามเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเดี่ยวของร่างก่อนเป็นโจมตีหมู่ ให้เรารู้ว่าอันนี้ trigger เป็นรอบที่สามหลังเริ่มการประลองของ turn แรกของโยริมิสึพอวน turn ใหม่รอบสองตัวข้างหลังจะยังคงสภาพร่างสามจึงทำให้ตัวข้างหลังโจมตีหมู่ทันที แล้ววน turn ใหม่ในรอบที่สามทางที่จะย้อนกลับไปมาร่างหนึ่ง ทีม speed จ๋าจะไม่ค่อยเหมาะเนาะเพราะอาจจะ reset ตัวข้างหลังเร็วกว่า ทีมเคาน์เตอร์จากที่น้องก็ว่าคุ้มแต่วุ่นวาย โดยเฉพาะชิกิเราเนี่ยแหละคนทรยศทีม เธอจะไปคนเดียวก็พากลัวเหงาเกิน กัดโยริมิสึโชว์จนพาทีมแพ้ทุกรอบ พอเป็นคนอื่นเล่นชิกิ เขาไม่เห็นกัดเหมือนเรา เศร้านะ Passive Skill Fearless อย่าไปยอม ทำผลทันทีหลังเข้าสู่การประลอง เมื่ออีกฝ่ายได้รับ buff จะทำให้โยริมิสึได้รับ Sharpened Blade ใบมีดคมดาบ หนึ่ง stack แต่ละ stack เพิ่ม damage และ critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง stack ใบมีดคมดาบ สะสมได้มากสุด ยี่สิบสี่ stack หากสามารถทำให้อีกฝ่ายหมอบได้ จะเร่งความเร็วโยริมิสึจะดีด turn จะทำ damage แรงๆ ก็ต้องพึ่งพา skill อื่นร่วมนะคะ skill คุมดอกบัวของไทชกุเชนนับ หนึ่ง stack เท่ากับว่าเพิ่ม damage และ critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ skill อสูรติดอาวุธของตัวเองนับ หก stack เพิ่ม damage และ critical หกเปอร์เซ็นต์รวมกับ buff ดอกบัวก็ไปแล้ว เจ็ด stack ยิ่งเป็นคนที่แจก buff หมู่จะยิ่งเก็บ stack ไว buff ลดแม่นก็ติด สถานะควบคุมต่างๆก็ติด มันมีอยู่วันหนึ่งนะที่เผลอเอา sup ไป ห้า คน ดึง damage เราก็เลยหยิบโยริมิสึไปเป็นสาย damage พิเศษ สนุกมันรอดมาได้ยังไง skill ทั้งหมดของมินาโมโตะ โนะ โยริมิสึตระกูลสายต่อกรอันเก่งกาจในบรรดาตระกูลหลัก สำหรับใครที่เริ่มต้นจะปั้นเขา แนะนำอัพเลเวลให้เต็มก่อน ลงด่านฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี กับในกิจบ่อยๆ แป๊บๆ ห้าวันอะเต็มแล้ว เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายคิว